สนับสนุนโดย Isuzu D-Max V-Cross ใหม่ สีซุปเปอร์ชิล โครงการเตรียมสมองพร้อมสอบเพปทีน Genius Exam Simulator 2012 ศูนย์ระบบประสาทและสมองโรงพยาบาลธนบุรี ไทยประกันชีวิต
ในช่วงนี้นะครับยังมีบรรยากาศของการเฉลิมฉลองพุทธชยันตีนะครับ 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับซึ่งคณะสงฆ์ก็จัดขึ้นนะครับอย่างเป็นทางการเพราะฉะนั้นเสาร์อาทิตย์นี้นะฮะท่านผู้ชมครับก็จะมีพระสงฆ์บิณฑบาตนะครับ
ครับ
113,000 รูปนะครับในกรุงเทพมหานคร
อืม
ก็เลยต้องแจ้งนะครับว่าจะมีการปิดถนนเส้นไหนบ้างนะครับท่านผู้ชมจะเดินทางหรือว่าอาจจะไปทำบุญเนี่ยนะฮะไปตักบาตรก็เชิญนะครับวันพรุ่งนี้วันเสาร์ที่ 10นะครับจะมีการปิดการจราจรถนนพหลโยธินตั้งแต่สะพานใหม่นะครับถึงตลาดยิ่งเจริญนะครับ ด้านขาเข้าจะมีพระสงฆ์ 12,600 รูปนะครับแล้วก็วันอาทิตย์ที่ 11 มีนาคมปิดการจราจรถนนพหลโยธินตั้งแต่แยกเกษตรถึงแยกรัชโยธินนะครับทั้งสองฝั่งก็จะมีพระสงฆ์จำนวน 12,600 รูปนะครับมาบิณฑบาตวันเสาร์ที่ 17 มีนาคมนะครับปิดการจราจรถนนพหลโยธินตั้งแต่ 5 แยกลาดพร้าวถึงแยกสะพานควายในฝั่งขาเข้านะครับพระสงฆ์ 12,600 รูปนะครับวันอาทิตย์ที่ 18 มีนาคมปิดการจราจรถนนราชดำรินะครับตั้งแต่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ถึงประตูน้ำและถนนราชปารภตั้งแต่แยกดินแดงถึงแยกมักกะสันนะครับทั้งสองฝั่งนะฮะพระสงฆ์จำนวน 22,600 รูปวันเสาร์ที่ 24 มีนาคมปิดการจราจรในถนนเยาวราชทั้งเส้นเลยนะครับถนนเจริญกรุง นะฮะ พระสงฆ์จำนวน 30,000 รูปครับบิณฑบาตนะแล้วก็วันอาทิตย์ที่ 25 ปิดการจราจรถนนลาดย่าวงเวียนใหญ่อิสรภาพนะครับและท่าดินแดงนะครับก็จะมีพระสงฆ์ 22,600 รูปบิณฑบาตนะครับนี่ก็แจ้งไว้ล่วงหน้านะฮะ ครับโดยเฉพาะวันพรุ่งนี้นะครับ ถนนพหลโยธินสะพานใหม่ถึงตลาดยิ่งเจริญนะครับ